โอ้ยเปิดมาโดนเลย
ดึงเคสนานจังวะ
แลมอะไรวะ หน้าขวาพี่หน้าขวา
เปิดมาเขาเอาให้เลย
มาก็เอาให้นะครับโอ้โห
จะไปทาง TC เก่านะอยู่ในโอย
สงสัยอยู่ช่วงอัดมานานครับ
ตาหลุดเหรอ
ไม่ใช่คือพวกเรานี่จะเปิดอยู่แล้วนะแต่ว่าช่วงแรกคือตอนปะทะกันนี่รำกัน ยับจริงๆ
ไอเอ๋อแล้วไอ้เหี้ย
สวิมมิ่ง
พี่โกครับตาผมบ่นอยากตายแล้วได้มากินกาแฟแล้วพี่โกตาผมได้
สวยลง
ยังไงนี่พี่โก ใส่อะไรมาเนี่ย
ไม่ได้ใส่เลยครับ
อ๋อพี่แบงค์มาเล่นในเมืองเลยไปไป
พี่แบงค์พี่
เหมือนครับมันมีแบบนั้นด้วยเหรอครับ
พี่มาเล่นในเมืองหน่อยเดี๋ยวผมไปเล่นนอกเมืองให้
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ย
ผมจะรอแต่สองยางแล้วหรอเจ้าผมญาติมานะญาติมันอยู่ตรง
ญาติอยู่คันนึงนะ ไม่ได้อย่าบัง
ไอ้เหี้ยมึง trade กันได้เวอร์กันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สี่ห้าคนเลยนะ
มึง trade กันได้เวอร์จังวะ
สวย
กูอยากซ่อมว่ะ
มันอยู่ในเมืองเยอะนะเพื่อน
อะไรนะโฮมเยอะนะบอลเลอร์เข้าเมืองอีกคันนึงนะ
ยางครบ
ได้เหรอแล้วเฮ้ยเหลือกี่ทีวะบอกหน่อยดิ
หลุดแล้วปะเนี่ย
ไม่กูโดนฮอ
เฮ้ยเราชิวหลุดแล้วหลุดหมดเลยไอ้หมาอุ้มอยู่
มันเพิ่มเมืองบนคนนึง
อย่างเอาเลยอ่ะ เฮ้ยแม่งอุ้มเก่ง
ไม่มึงอุ้มเลยใครเอ๋อแล้วเอาเอ๋อเลย
อยู่ในเมืองมีใครมารับได้ไหม
มึงลงรถก็ได้ลงเดี๋ยวกูขับเองลง
ได้เลยกระดาษกลางเนาะ
ขึ้นรถมา
โอเค
สี่แยกกระดาษกลาง
ตลอดนี้พี่ยิงตลอดหน่อย
เคสจะเอ๋อแล้วเคสจะเอ๋อแล้วเจน
นะเหลือ6 นาที
ไม่รู้น้ำมันพอป่ะ
ไอ้ชักแม่งเช็คเข็มขัดตลอดเวลาเลยไอ้เหี้ย
มีอาการมากินไปกู801
ไอ้มึงซ่อมไปเลยมึงไม่ได้เป็นคนอุ้ม
ไฮไลท์เริ่มยังไง
ฮอไปเขาแมวนะมีฮอไปเขาแมวนะ
เซอร์วิสจะอยู่ตรงไหน
พอจะขอแมวนะ
สวย สวนกระแส
ได้ไงวะ มันแอบซ่อมบนเขาเหรอวะ
ปืนไล่ผม
เฮ้ยมารับกูได้ป่ะ
ไปมือบนได้ไหมปืน
ตั้งรับแบบ
ซ่อมรถไปเดี๋ยวกูวิ่งหนี
ขอผมได้ว่าปืนไล่ผม
ใครมารับว่าออกคุกแล้วอยู่
ไปดิ
ไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุดบัฟ
ได้กำลังลากไปนะ
มีคน
อ๋อมันบังต้นไม้ตำรวจว่าเนี่ยไอ้เหี้ยตำรวจยิงตำรวจอีก
มีอะไรคอม
เฮ้ยมารับกู
โอ้โหแม่ง
ไป
แม่ง trade กันดีจัด
สองคน
ไอ้เหี้ยแม่ง trade กันเวอร์จัดไอ้เหี้ยอันเนี้ย trade กันเวอร์จริง
ไป
โอ้โห
สวย
ไอ้ trade เวอร์จัดวัดฟักเลยอ่ะ
อิสมิปลาปลา
ไอ้เหี้ย trade เวอร์จัด
ด้านของเติร์ดก็เลยเข้ากระชับพื้นที่อย่างรวดเร็ว
กี่คนวะเนี่ย
ใช่ครับผม
หนึ่ง
นะฮะบูบี้สเตลล่า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ขึ้นมา
12
ผมเล็งคนแล้ว
นี่ฮะโอ้ยเรายางแตกเหมือนกันนะตรงนั้นนะยางสายนะครับเวลาขับรถทีนี่สายไปสายมาแล้ว
สี่
ต้องบอกว่าโดนเข้าไปครับ
ประมาณ15
เสียวกันมากคุณผู้ชมครับ
ประมาณ10อ่ะ10บวกอ่ะ
ที่บอกครับว่า
10บวก
มันดุเดือดจริงๆครับตอนนี้
10บวก
ยังไงครับโอ้โหตึงๆมีให้เห็น
แม่งเล่นเขาหมดทุกคนเลยเว้ยแม่งทำกันบ้านมาดีจัดเลยอ่ะ
แต่ยังขับได้อยู่ยังไง
หลังแตกนะ
เติร์ดอินโนเวทครับตามมาแล้วโอ้ยไล่บัมเข้าให้ฮะ
ขึ้นเขายาว
นี่ฮะไล่ยิงยาเหมือนกัน
จริงนะ
แต่จริงแล้วบัมไม่ได้นะ
ยากันมันปรับมาใหม่ด้วยมั้งอาจจะมีผล
ต้องบอกเลยว่า
ยากัน
เทเซอร์นี่ก็ไกลเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่
อาจจะมีผลด้วยยากันมันอาจจะปรับมาใหม่เพราะว่ามันบั๊กไงแอดมินเขาเลยแก้ใหม่หมดเลย
คนที่ลากเคสอยู่นะครับ
กลับไปลิงแลบ
เหมือนหน้าขวาจะแตกนะ
เดี๋ยวดูให้ดูให้
โอเคมันปัด
ลงมาแล้วยังไงเจอเต็มๆครับ
แต่ผมไม่เห็นแต่ก็ช่วยเยอะนะเสียไม่ได้ก็ช่วยเพื่อนเยอะนะ
สอนอตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
หมดบัมเลย
โอ้โหสี่ยางหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
ลิงแลบบัมเลย
ยิงยังไงให้หมด
อ่ะเป็นไงล่ะ
ไวอะไรขนาดนั้นครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ว่าถ้าเป็น LK เสียไม่ได้ได้อุ้มเนี่ยผมมองว่า LK แม่งไล่เคสโหดเหมือนกันนะเพราะว่าที่เมืองเขามีไล่เคสไง
ตอนนี้บัมเลยขอแรงๆ
ส่วนเสียไม่ได้ที่เมืองไม่ได้มีไล่เคสอาจจะยากหน่อย
ชนไป ชนไปครับละ2คันครับผมมีกำลังเสริมมาแล้วครับจากเมลอนอิฟเมลอนเมลอนเลยครับ
บัมลงเลก็ได้
เมลอนเมลอน
เมลอนเลย
สวย
เมลอน
ลมอัด
ตัดภาพมาที่ JC ครับโดนสเตฟานห่ออยู่แล้วยังไงเนี่ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
คือล่วงรถ
อ๋อภาพไม่ตรงครับ
ยิงอัดไหม
มันจะหล่นไปแล้วครับเวที
ยิงอัดไม้ยิงอัดไม้ยิงอัดไม้ใหญ่ขึ้นรถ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 ซ่อมรถ
ซ่อมเลยคือเขาก็ยังมีมือปืนสกัดอยู่ครับตรงนี้
ขึ้นได้ไหม
เปิดรถขึ้นมาอย่างนี้ซ่อมแน่นอนครับผู้ชมฮะ
อย่ายิง
ซ่อมแล้วยังไงต่อต้องดูว่าจะเหินมายังไงครับถ้ากินยากันตันได้แล้วเขาขึ้นรถเขาไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหซิกแซกสองแควใต้ครับตรงนี้ฮะ
โอ้ยแล้วโอ้โห
โอ้ยหลบกระสุนอึ๊บจับอึ๊บจับ
อึ๊บจับ
โอ้โหแล้วเจอต่อ
ด้านหลังมึงด้านหลังมึง
สเตฟาน
ฟ้าครับเสียงอย่างนี้ลงมาโอ้โห ว้าว
ยังไง
จะรอดไหมครับสเตฟาน
สเตฟานคิดถูกแล้วใช่ไหมขับลงมา
สักยางสักยางน้องสักยางเยอะแล้วเยอะแล้วเนี่ย
ตี้ไหม
ต้องช่วยรีบช่วยเพื่อนเว้ยก่อนที่เพื่อนจะเอ๋อ
มาเซนติ
เป็นล้านครับตามหลังสเตฟานอยู่เป็นล้านครับ
ครับ ก็ไม่รู้นะว่าสเตฟานนี่คิดถูกแล้วหรือเปล่านะที่ ลงมาแล้วก็เจอบึ้มบั้มเอ็กจัดเลยครับเนี่ยครับสายฟ้าและกระบังก็ตามมาเหมือนกัน
JC สเต็ปหัวตรงนี้ครับสายฟ้าไล่อยู่ไกลๆครับ
หลุดเหรอ
เหมือนกันนะสำหรับสเตฟานครับ
ครับ
เตอร์แซมแบดบอยดักหน้าขับผ่านไปต่อครับตรงนี้เอาแล้วเหมือนจะออกภาพไม่ตรงเลยสิครับ ผมว่าอยู่ไม่น่าขับชนเสา
ตามอยู่ตามอยู่ตามมา
ส
สวย
ว้าว
ครับผมดูออกเลยนะ
ใช่ฮะโอ้ย
ติดเป้งไปติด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 ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ยิงยิง
ตรงนี้
ยิงยิง
ตันซะด้วยครับ
ออกไม่ได้ยิงยิง
โอ้โหจบเลยครับตรงนี้
ยิงหน่อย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 มันติดแล้วมันติด
ไม่มีทางออกไม่มีทางไปครับ จบเลยครับแบบนี้ เหินผิดชีวิตเปลี่ยนครับ
มาฆ่ามันดิ
ไงสเตฟานมาเชตตี้ เลิฟลาเชลเล่นเป็นมือมีดครับ
มาดูครับว่าจะไล่ค่ายยังไงครับตรงนี้ครับ
โอ้โหซิกแซกซิกแซกมาโอ้แล้วใหญ่โอ้ยังเตะศพอยู่แล้วเป็นหมึกมาเองหมึกมือปืนโดนยังไงเสหลังกระโดดขึ้นมาบนแท่นทันอยู่แล้วไม้แทรกสวยๆจากโฮปคอลินเฟิร์สหรือเปล่า
ยังครับตรงนี้ครับยังยืนอยู่ครับตรงนี้ครับต้องบอกเป็นไล่ช่วงเก็บตัวหลุดของทาง เก็บไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้
ครับ โอ้นี่ถ้าเกิดว่าพี่โกอยู่นี่นะพี่โกจะบอกว่าแบบนี้นะว่าวสเตฟานเนี่ยมันไม่ได้ซวยธรรมดานะ
มันโค
เฮ้ยเสียเวลาจัดกูว่าไปช่วยเพื่อนดีกว่าไม่ได้น้อง
เลยครับ
ไม่แต่ถ้าเมื่อกี้มันเหินขึ้นไปคือมันหลุดแล้วนะว่าวเมื่อกี้
ติดไง
ติด
สวย
สวยครับตรงนี้คุณผู้ชมครับโอ้โห มันยืนนานเหลือเกินตรงนี้ฮะโอ้เรียบร้อยกดวอลครับ
เอาครับตัดภาพมาขิงลิชเลิฟแมรี่
ตำรวจขึ้นมาตำรวจขึ้นมาขึ้นไปข้างบนแล้ว หลุดไปเนี่ย อย่าบอกนะว่าหลุด
ยังไงโดนเยอะครับตรงนี้ครับ
ตามมา เข้าไปข้างในไม่มีทางออก หมู่บ้านจ่าตู้ไม่มีทางออก มีเหรอ ไอ้เหี้ยมีเฉยตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่เหรอ เอ้าไอสัตว์เหินไปไหนไอ้โง่ แม่งซ่อมแล้วน่ะอ๋อมีคนด้านหลัง
ยังไงครับ ขิง แม่มันติดเก้าอี้ครับติดบักอย่างนี้แล้วยังไงโอ้ยตัวแข็งแต่กระจกยังช่วยชีวิตไว้ได้อยู่ คุณพระคุณเจ้า
นั่นแหละคุณพระคุณเจ้าถูกต้องครับว่าว
โอ้โหแล้ว
ดูแล้วก็เสียวตา
คามือวะ
ครับตรงนี้
3
เกือบหลับแต่กลับมาได้
4
เมื่อกี้นี่โดนยิงนี่คือตัวช็อตไปแล้วครับเมื่อกี้ครับ
5
โอ้แล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่โกโกแดงคอนเนลครับไปแล้ว1เคสตั้มซอยแบดอีก1เคสครับ
ครับผม
ยังไง แล้วเคสนี้ไปไหมขิงหรือเป็นเคสใหม่
ยิงไม่โดนล่วงเหรอ
โอ้ยตกแล้ว นี่ครับชื่ออะไรนะคนนี้ แก๊ปดำ
ขิงครับผม
ชุบ
แก๊ปดำ
ใช่ไหมที่คนนี้
คามือไหม
ใช่ครับแก๊ปดำครับตรงนี้เคสจะเริ่มแล้วครับถ้าห่อเวลาใกล้กัน
คามือไหม
เอาไงแล้วเกิด
โอ้โห
ตำรวจ
แล้วเฟนดิหายด้วยครับสันหายโอ้โหหายพอดี
วิเดียว
หายไปเลยคามือ
ไอ้เหี้ยคามือ
โอ้ขิงครับ
มีให้เห็น
ลิสเลิฟแมรี่สุดยอดครับดอกนี้คามือครับโอ้โห สวยงามครับผมสำหรับขิงลิสเลิฟครับผม
กี่เคสวะทุกคน
อยู่หมอก็
8เหรอ
เลยครับเมื่อกี้ฮะ
จาก
ไม่เหมือนที่
เท่าไหร่
กันไว้
3 7กว่า
ตัดภาพมา
ครับ มาดูครับว่าเหลืออีกกี่เคสคุณผู้ชมฮะตรงนี้
นะแต่ว่าแฟนคลับเสียไม่ได้ครับอย่าเพิ่งเสียใจไปครับเพราะว่า ยังเหลือเวลาอีกมากเลยครับ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
แค่ไหนครับอันนี้
มากสุดๆ
เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอยากหามือไอ้เหี้ยเอาตำรวจตัดทำไมอะ
ไปต่อนี่ก็ไปไม่ทันไง
มีใครครับเมื่อกี้สตาร์อุ้มแป๊บเดียวหรือเปล่าครับเมื่อกี้เหมือนจะหายพอดีฮะ เดไฮสตาร์บอยเราต้องมาดูว่าเขาจะลงกรุ๊ปใหญ่กันยังไงตรงไหนครับผมตรงนี้ สกอร์ล่าสุดคุณผู้ชมทางบ้านพิมพ์ว่าเหมือนจะ 8-0 นะว่ะ
8-0 เลยเหรอ
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวยังไงรอทีมงานนะครับผม
เท่าไหร่วะ
ให้อีกที
อะไรอยู่ตรงบ้านป้าแตน
80
บ้านอะไรนะ
เก่งนะ LK อุ้มเก่งต้องพูดเลยว่า LK พูดเก่ง LK อุ้มเก่ง เขาไม่ได้แค่อุ้มเก่งเว้ย ผมมองว่าคือการเทรดรถของ LK รอบเนี่ยทำได้ดี การเทรดกับใช้ยากัน taser ได้สมบูรณ์แบบมากๆคือรอบนี้ต้องชม LK นะว่าการเทรดหรือว่าการกินยาการหาจังหวะกินยา ได้ดีมาก แล้วตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตำรวจไอ ยากันอ่ะมันปรับมาแบบไหนเห็นตำรวจมันบอกว่ามัน reset ตัวไวขึ้น นะครับ ตรงนี้อาจจะช่วยด้วย เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ยากันมัน bug เวลาชนใช่ไหมแล้วมันก็จะตายเลยตอนนี้ตำรวจ เขาแก้มาใหม่แล้วยากันนะครับผมไม่รู้ว่ามัน reset ได้ตัวไวขึ้นไหมหรือว่ามันยังไงมีผลไหม ถือว่าแม่งทำการบ้านมาดี ไม่ใช่ว่าทำการบ้านมาดีหรอกผมมองว่าที่ซัมเมอร์เขาเล่นด้วยวิธีการอุ้มกันแบบนี้ด้วย นะครับเขาอุ้มกันแบบนี้ด้วยการ trade การมีเคสเพื่อนมาช่วยด้วย ผมมองว่า เรื่องพวกช่วยเพื่อนเทรดเพื่อนเนี่ยสุดยอดสุดยอดมาก
ของเสียไม่ได้ครับ ตกไปแล้วหนึ่งคน และ
สุดยอด
เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วครับ
อื้อหือวนมาเจอกรุ๊ปใหญ่อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบโมจินเยลเลยครับคุณผู้ชมฮะ
มัน